สวัสดีครับนักเรียนพบกับอักษรออนเลิศอีกแล้วแล้วก็เป็นครูแม็กนะครับแหมไม่ได้เจอกันตั้งหลายวันใช่ไหมครับมาเจอกันอีกนะครับก็จะต้องหยิบหนังสือเล่มนี้ทวปิ้ง วิทยาศาสตร์ป สาม เล่มสองของดังๆเลยครับอักษรนั่นเองนะครับหยิบขึ้นมากันเรียบร้อยแล้วเปิดมาสิเปิดมาอ่าเราเรียนเรื่องส่วนประกอบของอากาศแล้วเปิดอีกเปิดอีกเราเรียนเรื่องของความสำคัญของอากาศแล้วงั้นเปิดมามลพิษเรียนยังเรียนแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่จบนะครับเรายังอยู่ในเรื่องของมลพิษทางอากาศนั่นเองนะครับมลพิษทางอากาศต่อสิ่งมีชีวิตครั้งที่สองเริ่มได้ครับผมมากันเลยนะครับถ้าเกิดให้ทบทวนนะครับเราก็บอกว่าจากโรงงานจะมีทั้งการปล่อยนะครับควันนะครับซึ่งก็คือฝุ่นละอองนะครับเป็นของแข็งหรือเป็นแก๊สนะอ่าถ้าเรามองเห็นเรามองเห็นนั่นคืออะไรเอ่ยมันเป็นของแข็งนะครับแต่ว่าเล็กหรือใหญ่ครับผมแต่ว่าเล็กมากนะครับถามหน่อยหล่นสู่พื้นไหมจริงๆถ้าเกิดระยะเวลานานๆมันก็จะหล่นนะครับเพียงแต่ว่าอากาศนั้นจะมีผลต่อของแข็งที่เล็กมากๆนะครับหรือมีมวลน้อยๆเช่นกระดาษทิชชู่เนี่ยไม่เล็กนะแต่มวลน้อยใช่ไหมฝุ่นละอองก็เช่นเดียวกันนะครับมีมวลน้อยเนี่ยมันก็เลยหล่นยากนิดนึงแต่หล่นไหมหล่นซึ่งต้องอาศัยระยะเวลายาวนานในระหว่างนั้นเนี่ยมันก็ทำไมเอ่ยโอเคปนเปื้อนไปในอากาศนะครับรวมถึงแก๊สพิษต่างๆนะครับที่ปล่อยออกมาจากโรงงานไม่ว่าจะเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับหรือจะเป็นออกไซด์ของไนโตรเจนเหล่านี้นั่นเองนะครับซึ่งก็จะออกมาด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้เรามองเห็นไหมเรามองไม่ได้ไม่ได้มองเห็นนะครับอ่าที่เห็นคือพวกควันพวกอนุภาคเล็กๆนะครับแต่ว่ารู้ไหมว่ามีอยู่รู้แน่นอนครับผมถ้าเกิดสูดเข้าไปปุ๊บเป็นไงเป็นไงเออเออมึนละงั้นวันนี้นะครับเรามาเจาะลึกกันเลยนะครับว่าเมื่อเราเข้าใจเรื่องของมลพิษแล้วมันจะส่งผลกระทบนะครับกับเราอย่างไรครับก็คือผลกระทบของมลพิษทางอากาศนั่นเองครับ ผลกระทบของมลพิษทางอากาศนะครับอ่ามาเริ่มแรกครับมลพิษทางอากาศอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของมนุษย์ได้นะครับแน่นอนครับว่านี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมันสำคัญมากเราดูแลตัวเองอย่างดีกินอาหารที่มีประโยชน์เราออกกำลังกายดื่มน้ำสะอาดเป็นประจำทำตามหลักการทุกอย่างนะครับที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงแต่สิ่งที่เราเลือกไม่ค่อยได้ก็คืออากาศรอบตัวนั่นเองครับแน่นอนว่าเราจะหลีกเลี่ยงการเดินทางได้ไหมไม่ได้ครับยังไงต้องเดินทางต้องเจอฝุ่นควันนะครับต้องเจอแก๊สพิษที่อยู่ตามท้องถนนนะครับแบบนี้เนี่ยมันจะส่งผลต่อร่างกายของเราเอาแบบง่ายๆก่อนเลยนะครับเคืองตาโอ้โห ระคายเคืองดวงตาเนี่ยเป็นประจำเลยนะครับอยู่ดีๆก็ร้องไห้นะครับยืนจะข้ามถนนครับจะข้ามถนนครับโอ้โหอยู่ดีก็แบบอะไรเข้าตาก็ไม่รู้น้ำตาไหลเลยนะไหลพรากนะครับคนอยู่ข้างๆเป็นไงนึกว่าอกหักมานะครับจมูกเป็นไงหายใจฟึดฟัด ลำคอเป็นไงแสบคอโอ้ยโอ้ย หายใจแบบโอ้ยแสบคอแสบคอนะครับแล้วก็สิ่งที่น่ากลัวมากก็คือเกิดโรคนะครับที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะครับหายใจเอาสิ่งสกปรกเข้าไปเอามลพิษเข้าไปเนี่ยแย่แน่ในระยะยาวนะครับร่างกายเราเนี่ยแย่แน่นะครับวิงเวียนศีรษะปวดหัว อ่าคลื่นไส้นี่คุณแม็กเคยเป็นเลยคลื่นไส้นะครับคลื่นไส้อืมบางคนรุนแรงมากครับเกิดการอาเจียนนะครับหมดสติหรือตายได้ตายได้แต่นี้ต้องเป็นแบบว่าพวกอ่าเขาเรียกว่ามลพิษทางอากาศแบบเข้มข้นมากๆนะครับเช่นนะครับมีเพื่อนเรานี่เบิ้ลเครื่องรถมอเตอร์ไซค์บั้นบั้นเบิ้ลแล้วเป็นไงเครื่องรถมอเตอร์ไซค์เก่ามากควันเนี่ยโอ้โหควันดำออกมาและเราก็เป็นไงไม่มีอะไรทำครับไปสูดอากาศตรงท่อ ถ้าเกิดเข้มข้นขนาดนั้นก็ตายได้นะครับเสียชีวิตได้แต่เราคงไม่ทำหรอกนะครับเราคงไม่ทำหรอกนะครับโอเคคลื่นไส้นะครับ มีผลต่อการมองเห็นไหมโอ้อันนี้มีแน่นอนครับเช้าอันสดใสครูแม็กตื่นขึ้นมาปุ๊บมองไปที่ระเบียงห้องโอ้โหเห็นวิวกรุงเทพตึกรามบ้านช่องนะครับสวยงามแต่ในบางวันครับตื่นมาโอ้โห เห็นตึกแบบลางๆอ้าวเคยมีตึกทำไมตึกไม่มีอ่ะตึกนี้วันนั้นชัดวันนี้ทำไมมันเบลอๆนะครับอ๋อหมอกอากาศดีมีหมอกหอรมอหารู้ไหมครับวันนั้นไม่ใช่หมอกครับวันนั้นคืออะไรเอ่ยอ่านะครับฝุ่นควันเนี่ยมันปกคลุมนะครับโอ้โหนะครับอากาศในกรุงเทพนะครับในตัวเมืองใหญ่ๆนะครับหรือทางภาคเหนือที่มีการเผานะครับเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับฝุ่นละอองควันเหล่านี้ก็ปกคลุมนะครับโอ้โหนะช่วงที่ผ่านมาเป็นไงเอ่ยมองกันแทบไม่เห็นเลยนะครับนั่นก็คือส่งผลนะครับในเรื่องของการมองเห็น นะครับทำให้แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ส่องลงมาได้น้อยกว่าปกติและแน่นอนครับว่าเมื่อมีการเดินทางนะครับมีรถยนต์วิ่งไปวิ่งมาถ้ามองกันไม่ค่อยเห็นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอ่าก็จะมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้มากขึ้นนั่นเองครับเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ง่ายขึ้นนะครับรวมถึงนะครับเป็นไงเอ่ยโอ้อุบัติเหตุทางอากาศด้วยนะครับเช่นเครื่องบินเนี่ยถ้าเกิดเป็นงานท้องฟ้าปิดเนี่ยนะครับท้องฟ้าปิดนะครับระยะในการมองเห็นเนี่ยมันน้อยมากเนี่ยไม่บินขึ้นนะครับบินขึ้นไปเนี่ยอันตรายมากๆเลยนะครับเพราะว่านักบินเนี่ยจำเป็นต้องเห็นสิ่งแวดล้อมรอบตัวแบบชัดเจนถึงจะสามารถตัดสินใจได้ว่านะครับจะต้องจัดการกับการเคลื่อนที่เดินทางของเครื่องบินอย่างไรถ้าข้างหน้าเนี่ย มองเห็นในระยะแค่แบบ สองถึงสาม กิโลเมตรเนี่ยโอ้โหบางคนบอกว่า สองถึงสาม กิโลเมตรก็ไกลนะคะครูแม็กเดินนานมากเลยค่ะกว่าจะถึงแต่เครื่องบินน่ะมันบินแค่แวบเดียวก็ถึงละ สองถึงสาม กิโลเมตรนะครับทำให้เวลาในการตัดสินใจของกัปตันเนี่ยนะครับน้อยลงไปนั่นเองนะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้นนะครับนี่คือนะครับผลกระทบอย่างแรกนะครับเกี่ยวข้องกับสุขภาพของเราแล้วก็อุบัติเหตุในการเดินทางครับ นะฮะมาขยายความเรื่องการคลื่นไส้สักนิดหนึ่งนะครับเห็นไหมเป็นคำสำคัญเลยนะนี่ไฮไลท์มานะครับอาการคลื่นไส้นะครับเป็นอาการที่รู้สึกไม่สบายท้อง หรือในกระเพาะอาหาร ทำให้เกิดอาการอาเจียน ขึ้นมาครับซึ่งเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุเช่นอาการเมารถเมาเรือความเครียดความวิตกกังวลนะครับรวมถึงสภาพอากาศที่ไม่ดีอากาศที่เป็นมลพิษนั่นเองนะครับครูแม็กเคยคลื่นไส้ ไปหาหมอนะครับหมอบอกครูแม็กท้องตกใจมากนะครับครูแม็กท้องไม่ใช่นะอย่างครูแม็กเนี่ยเวลาเครียดนะครับโอ้โหส่งการบ้านไม่ทันตอนเป็นเด็ก อาจารย์จะให้ส่งการบ้านแล้วทำไม่ทันเป็นไงเครียดปวดท้องนะครับมึนหัวคลื่นไส้จะอ้วกเนี่ยครูแม็กเป็นโอเคเนอะนะครับนี่คือคลื่นไส้ต่อมาครับผลกระทบของมลพิษทางอากาศนะครับต่อใครดีเนาะนี่เลยต่อสัตว์บ้างแล้วกันนะครับต่อน้องวัวน้องวัวของเรานะครับ สัตว์ต่างๆต้องหายใจไหมครับต้องหายใจครับถ้าสัตว์เลือกได้สัตว์อยู่อยากอยู่ในสภาพอากาศที่แบบว่าบริสุทธิ์นะครับหรือว่าอยากอยู่ในสภาพอากาศที่เต็มไปด้วยมลพิษครับผมอ่าก็ต้องเลือกได้ก็ต้องอยู่ในสภาพอากาศที่อากาศบริสุทธิ์นั่นเองนะครับแก๊สออกซิเจนนะครับเหมาะสมหายใจแบบสบายสบายนะครับสัตว์เนี่ยเขาก็อยากเลือกเหมือนกันนะครับสัตว์ต่างๆเนี่ยอาจได้รับสารพิษเข้าสู่ร่างกายนะครับได้โดยตรงจากการหายใจนะครับตัวอย่างเช่นเรามีฟาร์มปศุสัตว์นะครับเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่เลี้ยงสุกรหมูนั่นเองนะครับอยู่ใกล้ๆกับโรงงานครับโอ้โหไปเลี้ยงใกล้ๆโรงงานนะครับโรงงานก็ปล่อยทั้งเช้าทั้งกลางวันทั้งเย็นปล่อยอะไรเอ่ยปล่อยควันออกมาครับปล่อยควันออกมาแน่นอนครับว่าเรามองใกล้ๆปล่องโอ้โหมองใกล้ๆปล่องควันเนี่ยสีเข้มเลยแต่ไม่เป็นไรตรงที่เราอยู่เนี่ยห่างออกมานิดนึงเออก็ไม่เห็นมีควันสีเข้มที่ไม่เข้มนั่นเป็นเพราะว่ามันได้เกิดการแพร่นะครับควันแล้วก็แก๊สพิษต่างๆเนี่ยมันได้เจือจางไปในอากาศแม้ว่าเราจะสูด ก็พอได้นะก็พอได้นะ ก็พอได้เอ๊ะแต่ก็มองไม่เห็นฝุ่นละอองแต่มันมีอยู่ครับนักเรียนครับมันมีอยู่และถ้าเกิดสัตว์นะครับเป็นไงเอ่ยนะครับสูดอากาศหายใจนะครับเข้าไปนะครับก็จะได้รับสารพิษนั่นเองครับรวมถึงแก๊สเหล่านี้นะครับฝุ่นละอองเหล่านี้ก็จะไปปะปนกับต้นไม้ใบหญ้านะครับซึ่งเป็นอาหารของสัตว์ใช่ไหมครับจากการหายใจแล้วก็จะมีจากการกินหญ้าด้วยนะครับหรือการกินพืชนะครับเมื่อสัตว์เหล่านี้ได้รับสารพิษเข้าไปสะสมแน่นอนครับสุขภาพของสัตว์ดีหรือไม่ดีครับ อ่ะไม่ดีป่วยเป็นไงเราเป็นคนเลี้ยงเปลืองค่ารักษาไหมเปลืองอีกนะครับโอ้จะปล่อยให้แบบไม่สบายก็สงสารใช่ไหมครับก็เป็นไงอ่าจับนะครับกินเลย <laughs> ดีไหมไม่ดีนะครับเพราะว่าสัตว์นะครับที่เลี้ยงในนะครับบริเวณที่มีมลพิษทางอากาศร่างกายของสัตว์ก็จะมีสารปนเปื้อนเรากินสัตว์เหล่านั้นเราก็ต้องได้รับสารปนเปื้อนไปด้วยนั่นเองถูกต้องไหมครับอ่ะนี่ก็คือผลกระทบต่อสัตว์นะครับซึ่งก็เป็นนะครับอ่าสัตว์เลี้ยงหรืออาจจะเป็นปศุสัตว์ที่เป็นอาหารของพวกเรานั่นเองนะครับต่อมาผลกระทบของมลพิษทางอากาศนะครับที่มีต่อพืชครับผมพืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาจได้รับผลกระทบจากมลพิษทางอากาศน้อยน้อยเมื่อเทียบกับสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นแปลว่าได้รับผลกระทบไหมได้รับแน่ๆครับยังไงหนีไม่พ้นเพราะว่าพืชเองก็มีอากาศอยู่รอบๆถูกต้องไหมแต่ว่าผลกระทบนั้นอาจจะน้อยเมื่อเทียบกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆเช่นเทียบกับมนุษย์แล้วพืชบอกโอเครับได้นะครับเทียบกับสัตว์แล้วพืชบอกโอเคพอไหวนะครับอ่ะน้อยกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆนักเรียนเน้นนะครับน้อยกว่าครับสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะครับเมื่อเทียบกันแล้วแต่ว่าเราก็ขอเน้นอีกคำหนึ่งคือเน้นคำว่าอาจครับผมเน้นคำว่าอาจก็แปลว่าไม่เสมอไปนะครับสุดท้ายแล้วเราต้องมองเป็นกรณีกรณีไปนะครับว่าได้รับผลกระทบเยอะหรือน้อยแต่ว่าโดยรวมแล้วโดยรวมแล้วอาจจะได้รับผลกระทบน้อยกว่ามนุษย์และก็สัตว์นั่นเองครับตัวอย่างของผลกระทบเช่นอะไรเอ่ยนะครับฝุ่นที่เกาะบริเวณใบของพืชทำให้พืชสร้างอาหารได้น้อยลงนะครับจากการจำได้พืชของเราเนี่ยตรงใบมีสีเขียวซึ่งนะครับส่วนที่เป็นสีเขียวนั้นจะเป็นนะครับส่วนที่ทำหน้าที่สร้างอาหารใช่ไหมสีเขียว สีเขียวนะครับสร้างอาหาร นะครับสร้างอาหาร แล้วการสร้างอาหารต้องมีอะไรเอ่ยอ่าต้องมีแสงแดดต้องมีแสงแดดแต่ครูแม็กถามง่ายๆเลยครับว่าถ้ามีเศษฝุ่นนะครับนะฮะมาเกาะตามใบแปลว่าพืชนั้นจะได้รับแสงแดดมากขึ้นหรือน้อยลง ก็คือต้องน้อยลงครับแม้ว่าจะน้อยลงไม่เท่าไหร่น้อยลงนิดเดียวแต่ก็น้อยลงใช่ไหมแปลว่าก็ต้องส่งผลกระทบต่อการสร้างอาหารของพืชนั่นเองครับและนี่เรากำลังพูดถึงนะครับเศษฝุ่นนะครับละอองที่มาเกาะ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 ในระดับที่น้อยแต่ลองนึกดูครับในสภาวะที่มลพิษทางอากาศนั้นเป็นไงโอ้โหย่ำแย่นะครับไปอยู่ใกล้ๆกับอะไรเอ่ยนะครับที่เขาเผาป่านะครับไปที่เขาเผาพืชไร่นะครับโอ้โหมองไปบนท้องฟ้าเนี่ยเขาเรียกว่าหิมะดำเลยนะข่าวออกมาเนี่ยเขาเรียกหิมะดำคือมันเป็นแบบตกลงมาเป็นละอองสีดำเลยนะครับในจังหวะนั้นเองครับพืชอยากได้แสงแฮ่ แต่ว่าฝุ่นละอองเหล่านั้นเนี่ยนะครับบดบังแสงนะครับปริมาณแสงนั้นน้อยลงมากๆนะครับอันนี้ก็ส่งผลกระทบมากขึ้นกว่าในกรณีแรกที่เราให้ฟังนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ มาต่อกันเลยครับผม ผลกระทบของมลพิษทางอากาศนะครับอ่าที่มีผลต่อนะครับนี่เลยครับสิ่งปลูกสร้างหรือว่าทรัพย์สินของพวกเรานั่นเองครับมลพิษทางอากาศก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินเช่นเกิดการกัดกร่อนนะครับของสิ่งก่อสร้างนะครับไม่ว่าสิ่งก่อสร้างนั้นนะครับจะนะครับทำมาจากปูนนะครับหินดินทรายนะครับเหล็กโลหะต่างๆนะครับหากมีนะครับอากาศที่เป็นมลพิษนะครับมีสารปนเปื้อนนะครับเป็นสารเคมีนะครับอยู่ในรูปของแก๊สนะครับแล้วบังเอิญนะครับมันไปทำปฏิกิริยากับสิ่งปลูกสร้างทำปฏิกิริยากับวัสดุที่ใช้ในการสร้างสิ่งปลูกสร้างนะครับตัวอย่างเช่นเราสร้างโครงสร้างให้แข็งแรงโดยการใช้โครงสร้างเหล็กโอ้โหเหล็กแข็งแรงแน่นอนครับ <laughs> ตึกนี้โครงสร้างนี้ต้องอยู่ค้ำฟ้าแน่ๆเพราะเราสร้างมาแข็งแรงมากนะครับแต่นะครับเมื่อนะครับเหล็กนั้นนะครับทำปฏิกิริยากับแก๊สนะครับในอากาศนะครับเราพบว่าก็อาจจะเกิดการผุกร่อนนั่นเองครับและเมื่อเกิดการผุกร่อนนะครับเราก็พบว่าความแข็งแรงของเหล็กที่เคยมีมาอยู่แต่ตอนแรกนั้นมันก็ลดน้อยลงครับตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราจะไปปีนนะครับบันไดนี่เลยครับโอ้โหท้าความตายน่ากลัวมากนี่คือตึก นี่คือตึกระหว่างตึกนี้ก็มีสะพานเหล็กนะสะพานเหล็กนะครับปั๊บสะพานเหล็กนะครับ บางคนบอกผมไปบ่อยครับไปซื้อเกมคนละอันแล้วครับผมนะฮะ <laughs> นี่เป็นสะพานข้ามตึกครับผมนี่เราก็เดินข้ามโอ้เดินข้ามเดินข้ามมั่นใจเลยเหล็กแข็งแรงมองแล้วโอ้โหเหล็กยังใหม่ยังใหม่อยู่แข็งแรงใช่ไหมครับแต่นะครับเมื่อนะครับเกิดมลพิษทางอากาศแล้วเหล็กของเราเกิดการผุกร่อนนะครับเป็นไงเอ่ยมันก็จะแบบเริ่มมีการผุนะครับมองไปมองมาโอ้โหมีการผุเฮ้ยดูไม่น่าแข็งแรงเลยอ่ะเราจะกล้าข้ามไหมครับเราก็ไม่กล้าข้ามจริงไหมครับรวมถึงนะครับสถานที่โบราณสถานต่างๆนะครับก็จะต้องมีการดูแลรักษาจากผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับไม่ให้นะครับมีการผุกร่อนอันเนื่องมาจากทั้งน้ำแล้วก็อากาศต่างๆนั่นเองนะครับที่ส่งผลต่อการผุกร่อนของโบราณสถานเหล่านั้นนะครับอ่านะครับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับนอกจากจะสกปรกได้ง่ายเนี่ยไอ้สกปรกเนี่ยยังพอไหวนะทำความสะอาดได้ใช่ไหมครับแต่ไอ้ผุกร่อนหรือว่าเสื่อมสภาพเนี่ยไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะเกิดอันตรายตามมานะครับเพราะต้องระวังให้ดีนะครับนี่ก็คือผลกระทบนะครับต่อสิ่งปลูกสร้างนั่นเองครับ เอาละครับการกัดกร่อนเมื่อกี้ที่เล่ามาคืออะไรนะครับการกัดกร่อนก็คือนะครับการที่วัตถุทำปฏิกิริยากับสภาพแวดล้อมครับสภาพแวดล้อมที่วัตถุอยู่นะครับเช่นนะครับอ่านะครับอากาศ นะครับที่มีแก๊สนะครับอาอากาศที่มีแก๊สนะครับเหมาะกับการทำปฏิกิริยากับวัสดุที่นำมาสร้างสิ่งปลูกสร้างมันก็ทำให้เกิดการเสื่อมสภาพครับเราไม่ชอบคำนี้แน่ๆนะครับเสื่อมสภาพนะครับประสิทธิภาพนะครับลดลงประสิทธิภาพลดลงหมายความว่าจากที่เคยทำงานได้ดีก็ทำงานได้ไม่ดีเช่นสะพานเหล็กเมื่อกี้เป็นไงเคยรับน้ำหนักได้ดีก็รับน้ำหนักได้ไม่ดีเท่าเดิมแล้วนึกออกไหมครับอ่าเรียบร้อยนะครับการกัดกร่อนนะครับก็ทำให้เกิดการผุพังของวัสดุผุออกมาพังลงมาได้นี่เห็นไหมโอ้โห รอยแตกร้าวเลยบางคนบอกสวยดีนะครับดูแบบดูแบบว่าแบบว่าโบราณดี <laughs> แต่ว่ามันไม่ดีไงนะครับโอเคอ่ะมาครับผลกระทบเพิ่มเติมนะครับของมลพิษทางอากาศมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะครับครูแม็กขอเล่าเรื่องนี้เลยครับ มลพิษทางอากาศที่มีการปนเปื้อน ปนเปื้อน อ่าปนเปื้อนของสารนะครับ กัมมันตรังสีครับผม กัมมันตรังสีอ่าโอเคไหมเช่นนะครับตัวอย่างนี้เลยครับเมื่อเกิดแผ่นดินไหวและเกิดคลื่นสึนามิ พัดเข้าชายฝั่งของประเทศญี่ปุ่นนะครับโรงไฟฟ้าที่ชื่อว่าฟุกุชิมะนะฮะก็ถูกทำลายเสียหายครับและนะครับแท่งนะครับกัมมันตรังสีเนี่ยแท่งเชื้อเพลิงเนี่ยก็มีการสลายตัวนะครับปลดปล่อยนะครับเป็นนะครับอนุภาคฝุ่นผงนะครับเล็กๆเลยนะครับซึ่งมีกัมมันตภาพนะครับอ่ามีการสลายตัวนะครับปลดปล่อยเข้ามานะครับในอากาศเพราะฉะนั้นอากาศของเราก็ปนเปื้อนใช่ไหมเออนะครับแล้วถ้าเกิดใครสูดดมเข้าไปนะครับเป็นไงก็แบบว่าเอออาจจะเป็นแบบมะเร็งเออนะครับสุดท้ายก็มีผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายในระยะยาวนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็แถมให้นะอากาศอาจจะมีการปนเปื้อนนะครับสารกัมมันตรังสีซึ่งสารกัมมันตรังสีนั้นจะมีกัมมันตภาพนะครับในการแผ่รังสีที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ออกมานั่นเองครับอันนี้ก็แถมให้นะครับนะครับอย่าลืมกลับไปทบทวนนะครับเรื่องของมลพิษทางอากาศนะครับทั้งในคาบเรียนนี้และคาบเรียนก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าความรู้ที่เราเรียนสะสมกันมานั้นนะครับก็จะต้องถูกใช้ต่อในคาบเรียนหน้านั่นเองครับและใครที่พบว่าหนูลืมง่ายค่ะครูแม็กผมลืมง่ายครับครูแม็กแบบนี้ก็ต้องหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาครับหนังสือวิทยาศาสตร์ป สาม เล่มสองของอักษรนั่นเองนะครับและอย่าลืมพกกันมาเรียนกันในคาบเรียนหน้าด้วยสำหรับคาบเรียนนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ตั้งใจเรียนสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education